เคนหน่อยโชว์เอ๊าะ โพสต์ภาพย้อนวัย 20 ปี สมัยเล่นละครคู่กัน ตอนนี้ครับดาราหลายคนนั้นต่างออกมาเล่นโพสต์ภาพย้อนวัยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือนักแสดงและผู้จัดคนเก่งอย่างสาวหน่อยบุษกร ที่ล่าสุดนั้นครับได้โพสต์ภาพช่วงวัยรุ่นที่ถ่ายคู่กับสามีพระเอกตลอดกาล อย่างหนุ่มเคนธีรเดชเมื่อสมัยที่เล่นละครคู่กันเรื่องคนของแผ่นดิน ซึ่งผ่านมาแล้วครับ 20 ปี พร้อมกับระบุข้อความว่า ผมมาก็มาว่าเมื่อเล่นคู่กัน แอดตุนตุนส่งมาให้คนของแผ่นดิน 20 ปีพอดี นี่เด็กใช่ไหม พี่น่าล้ำไปไกล ซึ่งงานนี้ครับก็ทำเอาได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆกันอย่างท่วมท้น และต้องยอมรับกับความเอ๊าะของทั้งคู่กัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ